บ้านเนี่ยจะร้องไห้ประมาณปีหนึ่งกว่าจะหาย
แค่เพียงภาวนาก็ยังสิ้นหวัง
ของอีสเตอร์ร้องอยู่ อาทิตย์เดียวเองมั้งลูกใช่ไหมแล้วอีสเตอร์ก็ไม่ร้องไห้แล้วอะชอบไปโรงเรียนไหมลูก
ให้ฉันได้พบเธออีกครั้งหนึ่ง
จะไปโรงเรียนด้วยจะไม่ร้องไห้ด้วยอ่ะ
เออไม่ร้องไห้ด้วยอะก็คือร้องแค่วันแรกๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ร้องแล้วเราก็เลยเฮ้ยลูกเราอึดมากเลยอะ
แค่มองตากันและกอดฉันอีกครั้งหนึ่ง
อาจจะเป็นเพราะว่าเราเลี้ยงด้วยความอึดมั้งคะ
อย่าปล่อยให้ทรมานอย่างนี้
เราปล่อยให้เขาทำอะไรเองเก็บของเล่นเองเราปล่อยให้เขาล้มเองลุกเองอะไรเงี้ยค่ะก็ส่วนใหญ่ถ้าเขาไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะอย่างวันปิดเทอมปิดซัมเมอร์อะไรเงี้ยก็พาไปด้วยมีเขาก็ถามว่าอีเตอร์เข้าละครด้วยได้ไหมเขาใช้คำว่าเข้าละครด้วยได้ไหม
โลกที่ไม่มีเธอ เป็นโลกที่ฉันไม่เหลือใคร มีเพียงร่างกายที่หายใจ
โมจะเข้าละครด้วยได้ไหม
นี่อีเตอร์เข้าละครด้วยอีเตอร์เข้าละครได้แต่อีเตอร์ต้องเชื่อมีนะเวลาเข้าละครน่ะรู้เปล่าต้องไม่ร้องไห้นะมีเขาเต้นเก่งร้องเพลงเก่งแล้วก็จำเพลงได้เยอะมากเต้นเยอะมาก
แต่ทั้งหัวใจ ชีวิตที่ไม่มีเธอ ทุกอย่างที่เหลือจาก
เพลงคุกกี้เสียงทายด้วย
เพลงคุกกี้เสียงทายด้วยน้ำลายไหลอะลูก
นี้
เพลง
จะ
เพลงอะไรอีก
เพลง นอนเต้นนี้
แบ็คแบ็คพิงก็ได้ใช่ไหมเออเนี่ยเต้นแบ็คพิง ก็แล้วแต่